สวัสดีครับ ร้าน DDaccessories นะครับ มารีวิวกันรอยท้าย Alphard Vellfire ตัวใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบสาม มาใส่ได้หมดเลย ทั้ง Vellfire ทั้ง Alphard นะครับ ตัวท็อปไม่ท็อปใส่ได้หมด อันนี้กันรอย โอเค เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำเป็นโครเมียมดำ วางพอดีเปี้ยๆสวยงาม ไว้กันรอยนะครับ เนี่ยของเดิมผมมาเป็นรอย อันนี้ใส่เพื่อให้รถเราไม่เป็นรอย อ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย พอเวลาลากของ ลากของออกมา มันก็จะมาโดนตรงนี้ ทำให้รถเราไม่เป็นรอย อ่า ฐานเข้ารูปพอดีเปี้ย ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอย่างอื่นด้วยนะ ของ Alphard ว่า Alphard Vellfire ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ขอบคุณมากครับ